ครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะรถมือสองสภาพน้องป้ายแดงก็เหมือนที่เห็นนะพี่ ตามสภาพนะคันไหนเราว่าใหม่เราก็ว่าใหม่นะคันนี้มันก็กล้วยก็ไม่ทราบนะเท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นรอย หรือยังไม่เห็นแบบว่าข้อตำหนิเลย ถ้าลูกค้าท่านใดชอบว่าช่วยมาตำหนิหน่อยจะได้ดูแลแก้ไขฮะเพราะว่าอยากรับใช้จริงๆ อยากให้ตำหนิฮะพูดตรงเลย ชอบจริงๆเลยเวลาโดนลูกค้าตำหนิเงี้ยเพราะเราครบวงจรครับเบสคาร์ออโต้เรามีบริการครบวงจรจริงๆพี่ทำให้เสร็จสรรพพี่ขับใช้ได้เลยยาวฮะยันไปถึงเรื่องธนาคารนะบอกเลย ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้หมดนะครับพี่ไม่ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทยอาชีพอะไรออกได้หมดฮะออกง่ายฮะผมบอกเลยออกง่ายทุกอาชีพ แล้วก็มีอีกอย่างหนึงฮะท่านผู้บริหารฝากมา พี่ครับแค่บอกต่อ แค่บอกต่อได้เงินใช้นะ บอกต่อจองจัดจบพี่ได้เลยอย่างน้อย 5,000 ถึง 10,000ครับ 10,000 บาท อยู่ตรงไหนของประเทศไทยได้หมดฮะ บอกเลยพิมพ์เลย Best Car Auto ใน Google ผมบอกให้เจอกันแน่นอนกล้วยวันนี้สวัสดีครับ